พบกับผมนะครับนายบี้ฮีนะครับ การแนะนำตัวนี้จะไม่โอเคเท่าไหร่นะพบกับผมบี้สุกฤษฏิ์ วิเศษแก้วนะครับ สวัสดีประชากรทางด้านหน้านะฮะแล้วก็ทางด้านข้างนะฮะ โยกได้ส่งเสียงได้ตามได้ตลอดนะครับวันนี้ อะไรนะ ตกใจเมื่อกี้นิ้วเหยียบเท้าใคร ตกใจหมดเลยอ่ะ วันนี้ดีใจมากที่ได้งานได้มางานเหรอผมชอบมางานมอเตอร์โชว์แล้วว่า ไม่ได้ดูรถแต่มาดูพริตตี้เนาะ ฉะนั้นป้าๆที่อยู่ที่นี่พอเลิกแล้วอย่าไปยืนข้างรถเดี๋ยวผมดูผิดตัวนะฮะ ไม่เอาแหมตบมืออยากไปยืนอยากไปยืน วันนี้ถามชาวระยองนิดนึงนะครับกินข้าวยัง อ้าวกินแล้ว จบเลยเข้าเพลงไม่ได้เลย จบเลย มันต้องแบบเออยังไม่กินยังไม่กินก็มากินพร้อมบี้อะไรอย่างนี้ไม่มีหรอ กินแล้วกินแล้วเอองั้นกลับเลยเว้ยกลับ เอางี้เพลงนี้เอาไว้ท้ายดีกว่าตอนนี้มามันกันก่อนสักเล็กน้อยมา